ทำอะไรเนี่ยลุง
เขาเก็บของเก่า
ฮะ
เขาเก็บของเก่า
ผมเห็นลุงขับมา
อ่า
เมื่อกี้มองหาข้างนาหาขวดเหรอผมซื้อข้าวสารไว้แจกคนบ้านลุงอยู่แถวไหนเนี่ย
อ่า เข้าไปนี่สัก2 โลโลกว่า
ที่บ้านอยู่กี่คน2 คนเอาไป2 กระสอบพอไหม ฮะ
ข
พอไหม
อบคุณมากโอ้ขอให้โชคดี
อ่ะอุ้ยไปไงเนี่ยเอาไปไง วันหนึ่งเก็บได้กี่บาท
ก็ประมาณ30 บาทได้พลาสติกมันถูกตอนนี้โลนึง12
เหรอ
ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ
อ่ะอันนี้ผมเอามาให้
ครับ
เก็บได้แค่นี้เองเหรอ
เพิ่งออกมาเก็บไงเอามาเก็บรอบนึง
เมื่อเช้ามาเก็บแล้วรอบหนึ่งวันหนึ่งได้กี่บาท
ได้30 บาท
วันหนึ่งนะ
จ้ะมันไม่ค่อยมีด้วย
โหปั่นจักรยานเนี่ยลุงไม่อันตรายเหรอ
ก็ มันก็ต้องไม่รู้จะทำไงเดินก็ไม่ไหวจักรยานนี่
อันนี้ลุงผมหล่อไหมตกลงผมหล่อไหม
โอ้หล่อนี่เป็นนายแบบได้เลยอ่ะ
โอ้ยหล่ออ่ะ โอ้ยโหอ่ะ
นี่เป็นนายแบบได้เลย
เอาไปอีก เอาชมว่าหล่ออ่ะ1 2 3 4 5อันนี้ 500 หล่อมากไหม
เป็นนายแบบ มากสิ
อ่ะเอาไปอีกเอาหมดตัวเลย
โอเค
ทีนี้
โอ้ยเจอกันโชคดีโชคดี
โอเคก็เดี๋ยวมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับก็ไปเรื่อยใช่
รวมทั้งครอบครัวด้วยนะพ่อแม่พี่น้องก็ขอโชคดีร่ำรวยทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับสาธุ
สาธุ
ข้าวสารเก็บไว้กินครับลุงอันนี้อยู่2 คนก็ให้คนละสองนะครับ
เดี๋ยวอยู่ ครับโอ้ย ไม่เคยเจอใครใจดีขนาดนี้
ไม่เคยเจอเลยเหรอปกติไม่ค่อยมีใครมาช่วยเหลือเลยเหรอ
มีแต่ส่วนน้อยอ่ะคนฐานะคือเขายังไงเขาเหมือนคนต่างคนต่างอยู่นะเราเขาคนจนนี่เขาไม่ค่อยมอง
โอเค อันนี้ผมมาช่วยเหลือ
เออ
ข้าวสารผมซื้อไว้แจกอยู่แล้วเวลาผมไปต่างจังหวัดก็มีติดรถอยู่แล้ว
โอ้ยขอให้โชคดีโชคดี
อันนี้ช่วยลุงครับขอบคุณครับลุงเงินก็เก็บไว้กินนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับ ขับรถดีๆนะลุงระวังอันตราย
ครับ
มันอันตรายนะแถวเนี้ย รถ10 ล้อผ่านมา ไปแล้วนะครับผมไปเอามาทำงานก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปได้ใช่ไหมโอเคโอเคลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ